ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ภาสิทธิ์เรียกว่าตถาคตภาสิทธิ์หรือ บัญญัติปัญญติ หรือภาสิทธิ์นะ คือการกล่าวไว้การพูดการบอกการแสดง การบัญญัติการเปิดเผยการแต่งตั้งการจำแนกแจกแจงการทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ นะพระองค์บอกพระองค์รู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ นะย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอย่างนี้ ดังนั้นธรรมชาติเนี้ยผู้เจ้าบอกว่า ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตาคือไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น และพระองค์ก็อธิบายธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเนี่ย ว่ามันมีไปตามลำดับอย่างไร โดย แบ่งกลุ่มเป็นบัญญัติของลำดับการเกิด และลำดับการดับไป เช่นลำดับการเกิดเนี่ย พวกเราก็ตรวจได้ด้วยตนเองอีกเช่นกัน เช่นว่าเวลาเรามีเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆขึ้นมาเนี่ย นะ เวทนาที่เรามีทุกคนเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเคยมีเวทนาสุขทุกข์ใช่ไหม และสุขทุกข์ที่เรานั่งคุยกับเพื่อนฝูงเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง สุขที่โยมคุยกับเพื่อนฝูงก็เช่น ฟังเพลงมาเพราะไหม ทางหูใช่ไหม กินอาหารอร่อยไหมทางลิ้นใช่ไหม เห็นรูปสวยไหมดอกไม้นี่สวยไหมทางตาใช่ไหมอ่า ดอกไม้หอมไหมทางกลิ่นทางจมูกใช่ไหมอ่า อากาศหนาวไหมพอดีไหมนะนี่ทางกายสัมผัสใช่ไหม อ่า อย่าไปคิดเรื่องอดีตนะจะไปเศร้าอยู่ทำไมนะคนนินทาเธอเธอก็ปล่อยไปอ่านี่ไปคิดเรื่องอดีตใช่ไหมทำอารมณ์ รู้อารมณ์ทางใจก็เสียใจบ้างดีใจบ้าง สุขทุกข์จึงเกิดจากผัสสะทั้งหกถูกต้องไหม ผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แล้ว บัญญัติออกมา ดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่าใครจะบัญญัติสุขและทุกข์โดยปราศจากผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ การคุยเรื่องสุขทุกข์ของโยมจึงคุยภายใต้ ผัสสะทั้งหกตลอดเลย พระองค์จึงบัญญัติว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาถูกต้องไหม เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆจะเกิดขึ้นมาหลังจากผัสสะหรือสัมผัสถูกนะอ่าทุกคนตรวจได้ ก่อนที่จะมีผัสสะหรือสัมผัสโยมต้องมีอะไรก่อน อายตนะ เพราะผัสสะมันเกิดจากตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นถูกต้องไหม ไม่มีเสียงมากระทบหูการรับรู้ทางหูจะเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้ หรือเสียงมากระทบหูแต่ไม่มีวิญญาณมาสู่คลองแห่งจักขุ การรับรู้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ บางทีโยมกำลังจ้องมองอะไรเพลินๆไม่ได้ยินเลย เพื่อนมาเรียกนะ ทั้งที่เสียงก็กระทบหูแต่วิญญาณไม่เข้ามารู้การรับรู้มีขึ้นไม่ได้พระเจ้าบอก ดังนั้นสังเกตเลยว่าวิญญาณต้องมาสู่คลองแห่งจักขุโสตคานะชิวหา กายมนะ นะการรับรู้จึงมีขึ้นได้พระศาสดาจึงบัญญัติว่าองค์ประกอบของการรับรู้จะมีสามเสมอ ถ้าทางตาจะมีรูปมีตามีวิญญาณทางตาทางหูจะมีเสียงมีหูมีวิญญาณทางหูถูกต้องไหม ถูกต้อง นี่เราค่อยๆเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้ก็มีในเรามีในผู้เจ้าและผู้เจ้าก็ค่อยๆบัญญัติออกมาทีละเรื่องทีละเรื่องใช่ไหม อ่าเนี่ย ผู้เจ้าจึงบัญญัติว่าเพราะมีสลายตนะ สลาสลายตนะก็เป็นคำ เรียกคำเดียวจากอายตนะ ภายในหกภายนอกหกแทนที่จะต้องมาพูดว่าอายตนะภายในหกภายนอกหกกระทบกันแล้วก็เรียกว่าสลายตนะคำเดียวง่ายดีนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะถูกต้องไหม อายตนะภายในภายนอกกระทบกันผัสสะจึงถูกบัญญัติขึ้นได้ว่าเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัสใช่ไหม แล้วเพราะมีสัมผัสเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาใช่ไหม จากเวทนาถ้าโยมพอใจแล้วโยมจะอยากไหม จะอยาก กินอาหารอร่อยอยากกินต่อไหม อยากกินต่อฟังเพลงเพราะพอชอบอยากฟังต่อไหมอยากฟังต่อ เวทนาเกิดปุ๊บตัณหาจะเกิดตามมาพระองค์จึงบัญญัติเพราะมีเวทนาเป็นเหตุจึงมีตัณหาอืม ตรงหมดเลย ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานถูกต้องไหมถูก พระองค์เรียกอีกอย่างว่าอะไรเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ผัสสะจึงเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุเวทนาจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ เกิดมาแต่เหตุอื่นไม่ได้ พระองค์ไม่เรียกเหตุกับผลเพราะต้องการ เหมือนล็อกสเปคเลยว่าธรรมนี้เกิดมาแต่นี้ไม่ใช่เกิดมาแต่อื่น จึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอันนี้จึงเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ นะอันนี้จึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคืออันนี้เห็นไหมผูกกันไว้เลย มันเกิดมาแต่เหตุอื่นไม่ได้ สลายตนะ จึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุและผัสสะจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุใช่ไหม และผัสสะก็จะเป็นธรรมอันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเวทนาซึ่งเกิดมาแต่เหตุถูกต้องไหม ต่อไปเวทนาก็จะเป็นธรรมอันเป็นเหตุและ ตัณหาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเวทนาใช่ไหมอ่านี่แหละ ความรู้เนี่ยพระองค์บอกว่าโสดาบันจะรู้เป็นความรู้ของโสดาบันเป็นคุณสมบัติของโสดาบัน คือเป็นผู้รู้ ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุพระองค์เรียกมันว่าอิทัปปัจจยตา ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป บาลีก็จะใช้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติคือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปตรงไหม บางทีเราท่องอิทัปปัจจยตาเนี่ย ก็บอกสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีแล้วเอ๊ะนี้นี้นี้คืออะไรนะ อ่าพอไม่มีคนมาอธิบายหรือเราไม่ได้เสพครบพระสูตรมาก เราก็จะโยงใยไม่เป็น ไม่สามารถแทงตลอดอย่างดี ด้วยความเห็นได้ว่าไอ้นี้นี้มันหมายถึงอะไรลงรายละเอียดไม่ได้ แต่พอมา เข้าใจไปตามลำดับอย่างนี้เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่านี้นี้คืออะไรนะ สลายตนะมีผัสสะจะมีผัสสะมีเวทนาจะมีเวทนามีตัณหาจะมีเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆการเกิดไปตามลำดับอย่างเนี้ยนะอิทัปปัจจยตาที่มัน เรียงไล่ต่อกันไปลำดับอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้ และนี้เป็น ปฏิจจสมุปบาทแห่งการเกิดขึ้นของความตาย นะ ว่าตายมีเพราะอะไร นะดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิด ไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่พระอานนท์ก็บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง ดังนั้นตายมีมาจากเกิด เกิดมีมาจากอะไรภพ คือสถานที่เกิดเกิดคือการงอก ก่อนงอกต้องมีที่ตั้งถูกต้องไหมผืนนาเป็นที่ตั้ง นะถ้าผืนนาไม่มีการงอกมีไม่ได้ใช่ไหมอ่าดังนั้นการงอกคือชาติชาติจึงมีมาจากคำว่าภพ ภพ มาจากอุปาทานการเข้าไปจับยึดนะสิ่งนั้นจะเริ่มมีขึ้นอุปาทานมาจากตัณหาคืออยากถ้าอยากแล้วจะยึดถ้ายึดแล้วจะมีภพมีภพจะมีชาติชาติจะมีชรามรณะอย่างนี้ นะและตัณหาเกิดมาจากเวทนาต้องพอใจก่อนจึงอยาก นะ และเวทนามาจากผัสสะต้องสัมผัสก่อนจึงจะพอใจหรือไม่พอใจและผัสสะมาจากอายตนะ ภายในหกภายนอกหกกระทบกัน และอายตนะมาจากตัวธาตุคือนามรูป ต้องมีธาตุก่อนลูกตาเราเนี่ยหูแล้วเนี่ยโยมเอามาสับๆมันก็คือธาตุดินน้ำไฟลมใช่ไหมอ่า มันต้องมีดินน้ำไฟลมก่อนมาประกอบกัน เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจนะตัวธาตุจึงต้องมาก่อนอายตนะจึงตามมา เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ และนามรูปจะมีเพราะว่าวิญญาณคือ ถ้าไม่มีใครไปรู้มันก็ไม่รู้ว่ามันมี ต้องมีธาตุรู้ไปรู้มัน วิญญาณจึงมาก่อนและนามรูปจึงตามมา นี่เป็นอย่างนี้ และทั้งหมดเนี่ยทั้งระบบเนี่ยมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้ว่ามันไม่ใช่เรา นะ เพราะเราคือสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในสภาพนี้คืออสังขตะนั่นเอง อสังขตะ คือสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ สิ่งสิ่งหนึ่งนี้พระองค์ขณะที่มันหลงยึดในขันธ์ห้าพระองค์จึงเรียกมันว่าสัตว์นะ สัตว์ผู้มีอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น มีตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องผูกพันทำให้ มันเนี่ยนะเข้ามา แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ พอเข้าใจคำพุทธเจ้าไหม ดังนั้นพุทธเจ้าบัญญัติปุ๊บเนี่ยโอ้โหตรงมากตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย เราจะเห็นว่าพุทธเจ้าบัญญัติมาจากการเข้าไปสังเกต ธรรมชาตินี้เห็นตามที่เป็นจริงทุกอย่างเลย พระองค์จึงยืนยันว่าคำของพระองค์เนี่ยเป็นสัจจะเป็นความจริง พระองค์ไม่ได้บัญญัติด้วยการนึกคิดติตึกเอา ดังนั้นคำพระศาสดาไม่ใช่ปรัชญาไม่ใช่การนึกคิด แต่เป็นการเข้าไป บัญญัติตามความจริงที่เกิดขึ้นจริง มีอยู่ในโลก นะ และระบบนี้ทำงานกันอย่างไรพระองค์ก็บัญญัติออกมา ดังนั้นภพชาติเป็นอย่างนี้โยมพอเข้าใจไหม อาจจะยาวนิดนึงนะ <laughs> ตารางนี้ ตารางนี้จะเป็นเป็นตารางที่เกี่ยวกับ การเปรียบเทียบภพว่า ภพฝั่งเนี้ย สร้างเหตุปัจจัยอะไรจึงจะ ได้มาสู่ภพต่างๆเหล่านี้ เช่นความเป็นเทวดาเนี่ย โยมจะต้องนั่งสมาธิได้ระดับฌานหนึ่งสองสามสี่ นะ โยมจึงได้ความเป็นเทวดาตรงนี้ นะหรือเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะ อย่าง อย่างเช่นพรหมกายิกา พรหมกายิกาเนี่ยนะ จะมี ซอยย่อยออกไปอีกหลายพวกแต่อยู่ในกลุ่มพรหมกายิกา พรหมกายิกาเกิดจากอะไรบ้าง เท่าที่เจอที่พระศาสดาบัญญัติเกิดจากสามเหตุปัจจัย หนึ่ง พวกเจริญเมตตา พรหมวิหารสี่ในส่วนเมตตา ไม่ใช่ส่วนกรุณาไม่ใช่ส่วนมุทิตาไม่ใช่ส่วนอุเบกขา แค่ส่วนเมตตาอย่างเดียวจะมาเกิดเป็นพรหมกายิกาหรือเหตุปัจจัยที่สองพวกนี้เกิดมาจากพวกได้สมาธิปฐมฌาน หรือเหตุปัจจัยที่สามพวกนี้ ได้มาเพราะการให้ทาน โดยตั้งจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ ไม่ใช่หวังผลในทาน ไม่ใช่มีจิตผูกพันในผลไม่ใช่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้ที่บอกมาเมื่อกี้นี่จะมาเกิดเป็นเทวดาพวกนี้ นะ ถ้าโยมหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ โยมจะได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่คือไม่ได้อริยบุคคล ผู้เจ้าบอกสารีบุตรเขาจะมาเกิดเป็นเทวดาจาตุมหาราชิกะ ถ้าโยมไม่หวังผลไม่ผูกพันแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีโยมจะมาเกิดในชั้นดาวดึงส์ ถ้าไม่คิดทั้งสองแบบแต่คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายจะมาเกิดในชั้นยามา ถ้าไม่คิดทั้งสามแบบคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าจะมาเกิดในชั้นดุสิต ถ้าคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรแต่เชื่อเพราะทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน จะมาเกิดในชั้นนิมมานรดี ถ้าคิดว่าให้ทานเพื่อความสบายใจปลื้มใจปิติใจ โยมจะมาเกิดในชั้นปรนิมมิตวสวัตตี นี่ผู้เจ้าตรัสกับสารีบุตร ที่ถามว่า ให้ทานอย่างไรจึงได้ผลใหญ่ และได้อานิสงส์ใหญ่และให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ผู้เจ้าก็ไล่ตั้งแต่เนี่ยพวกหวังผลในทานเนี่ยไล่ไปจนถึงนี่ และบอกสุดท้าย ที่ได้พรหมกายิกา นะพวกนี้ ก็คือ ไม่หวังผล ไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ไม่คิดว่าทำตามประเพณีไม่คิดว่าสมณะไม่หุงหากิน ไม่คิดว่า ทำเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ แต่ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต คือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนพวกนี้จะมาเกิดพรหมกายิกา เหมือนกับพวกที่เข้าปฐมฌานหรือพวกที่เจริญเมตตามาจากสามเหตุปัจจัยตัวนี้ อายุหนึ่งกัป แต่พวกเจริญเมตตาพวกเจริญปฐมฌาน มาเกิดตรงนี้ก็จริง ถ้าไม่เห็นอริยสัจสี่ตายแล้วก็ไปนรกต่อ แต่ถ้าพวกเห็นอริยสัจสี่ตายแล้วปรินิพพาน พวก ให้ทานละความตระหนี่มาเกิดที่นี่ก็จริง แต่ตายแล้ว เป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นอนาคามีไปเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพหน้า นะ ช้าอีกนิดนึงแต่ก็ปรินิพพานแน่นอน อืม เพราะให้ทานอย่างเดียววางจิตละความตระหนี่ยังไม่พูดเรื่องศีลแสดงว่าศีลยังไม่ดี สมาธิก็ยังไม่ค่อยดี ก็ยาวหน่อยละกัน นะอ่า อย่างน้อยก็สองกัปหรือกัปกว่าๆนะ จะได้ปรินิพพานนะ อ่า อาภัสสระพวกนี้ได้ฌานที่สองสุภกิณหะได้ฌานที่สามเวหภละได้ฌานที่สี่ อายุพรหมกายิกาหนึ่งกับอาภัสสระสองกับสุภกิณหะสี่กับเวหภละห้าร้อยกับ กระโดดเลย เวหภละยาวนานกว่าเพื่อน นะ แต่พวกที่ยาวนานกว่าคือ อากาสาสูงขึ้นไป วิญญาอากินเนวสัญญาพวกนี้ นะสองหมื่นกับนี่ผู้เจ้าตรัสไว้ตรงนี้อายุไข นะ สองหมื่นกับสี่หมื่นกับหกหมื่นกับ นะ พวกพรหมกายิกาเมื่อกี้หนึ่งกับอาภัสสระสองกับสุภกิณหะสี่กับเวหภละห้าร้อยกับ ส่วนพวกสุทธาวาส คือเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่เห็นเกิดดับเจริญเมตตาเห็นเกิดดับหรือเข้าสมาธิระดับนี้เห็นเกิดดับนะ จะมาเกิดเป็น เทวดาเหล่าสุทธาวาส ซึ่งมีห้าชั้น นะ นี่ สุทธาวาสห้าชั้นนี้ไม่มีปุถุชนมีแต่อริยบุคคล นะ นี้ อรหันต์ไม่มีภูมิปัญญาที่จะบรรยายเรื่องนี้นะ อ่าบัญญัติเรื่องนี้ไม่ใช่บรรยายบรรยายได้แต่บัญญัติไม่ได้นะ คนบัญญัติเรื่องนี้มีสัมมาสัมพุทธะคือศาสดาเราผู้เดียว ที่ สัพพัญญูรู้ทั่วหมดนะเทวดาทุกชั้นเป็นอย่างไรตายแล้วไปไหนอริยะมากน้อยแค่ไหนอย่างไร พวกนี้จะมีแต่ อริยบุคคลทั้งสิ้นและเป็นภพเดียวที่ความเป็นพระพุทธเจ้าไม่เคยไปเกิด พุทธเจ้าบอกถ้าท่านไปเกิดในที่นี้ท่านก็ต้องปรินิพพานในนี้ นะ ก็จะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าอืม แต่เทวดาชั้นอื่นทุกชั้นเลย มีปุถุชนทั้งหมด ดังนั้นถึงแม้เขาจะได้ความละเอียดเป็นเทวดาสูงส่งแต่ก็เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรก พวกเราถ้าประพฤติปฏิบัติดีเป็นอริยบุคคลตายแล้วพ้นนรกคุ้มกว่า มันเป็นแค่ความละเอียดของการได้อัตตา แต่ไม่ใช่ความละเอียดในภูมิจิตภูมิธรรม นะ ความละเอียดในแค่การได้อัตภาพ นะ ซึ่งก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ ฤาษีโยคีต่างๆก็เป็นปุถุชน อาจารย์ของพระเจ้า อู อาลาลาดาบทอุทกดาบส นะ ได้ วิญญาณจายตนะอากินจัญญาอากินจัญญายตนะกาเนวสัญญานาสัญญายตนะ นะ ก็ไปเกิดใน อรูปภพ นะแต่ก็ยังเป็นปุถุชน ตายแล้วก็ยังไม่พ้นนรก นะนี่ ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดนี้เราจะใส่ เล่มข้อหน้าของบาลีสยามรัฐไว้ให้ ให้พวกเราไปตรวจสอบได้ ซึ่งบาลีสยามรัฐนั้นก็ ถูกทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า นะ ซึ่งได้ข้อมูลมาจากรัชกาลที่หนึ่ง นะซึ่งรหนึ่งได้ข้อมูลมาจากประเทศลาวรามันและ ประเทศในแถบสุวรรณภูมิได้มาจากสมัย พระเจ้าโศกมหาราช นะ ซึ่งอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพุทธเจ้าปรินิพพาน ดังนั้นข้อมูลถูกถ่ายทอดกันมาเป็นยุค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 มาเรื่อยๆอาตมาจึงบอกว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูล สองพัน กว่าปีข้อมูลเก่า ที่เกิดมาก่อน รุ่นปู่ย่าตาทวดเราทั้งหมดเลย เก่าที่สุดแล้ว นะ ก็เลยบอกว่าความเห็นจะมีอยู่หนึ่งเราจะเชื่อเราเองหรือนักคิดทั่วโลกหรือพระพุทธเจ้า มันมีอยู่สามช้อย เพราะในข้อมูลตรงนี้พระองค์บอกเลยว่าท่านเก่งที่สุดคนเดียวในโลก นอกนั้นไม่มีอย่างนี้ เนี่ย <laughs> เรื่องภพภูมิพอเข้าใจนะมันเป็นอย่างนี้ นะ ก็เที่ยวกันไปเรื่อยๆโยม นะ <laughs> ที่เที่ยวของสัตว์นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ